ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซิร์ฟ Solstice RP เซิร์ฟ Serious Roleplay ที่เหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่สนใจเล่น Serious Roleplay นะคะ และไม่ว่าจะมาเป็นแก๊ง street แก๊ง MC หน่วยงานภาครัฐ หรือประชาชนทั่วไปบอกเลยนะคะว่าเซิร์ฟของเราเนี่ยมี mechanic รองรับสำหรับผู้เล่นทุกท่านแน่นอนค่ะ จุดเด่นของเซิร์ฟ Solstice Roleplay ของเราเลยนะคะ คือมี emote ให้เลือกเล่นมากถึง 2,000 emote ค่ะ ไม่ว่าผู้เล่นจะมาเป็นสายชอบถ่ายรูปทำคอนเทนต์หรือเต้น TikTok บอกเลยนะคะว่าเซิร์ฟของเรามีให้เล่นครบทุกคอนเทนต์แน่นอนค่ะ
Sean, you be doing too much.
สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะไปไม่เป็น เพราะทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการทำ guidebook ให้ตั้งแต่เริ่มเกมเลย เพียงกด F9 เท่านั้นค่ะ กด F9 ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีบอกถึงเรื่องของการทำงาน หาเงิน mechanic เกมต่างๆ รวมไปถึงการเล่นบทมีดู การใช้ mechanic อื่นๆเนี่ยกับการเล่น text ด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าระบบ text เนี่ยมีเยอะมาก ขนาดคุยโทรศัพท์อะยังเล่น text ได้เลย และซึ่งในอนาคตเนี่ยยังจะมีอัปเดตอื่นๆเข้ามาอีกนะคะสำหรับผู้เล่นที่สนใจเนี่ยก็สามารถรอติดตาม mechanic ใหม่ๆ แล้วก็ระบบใหม่ๆเนี่ยได้ทาง Discord ของ เซิร์ฟ Solstice RP เลยนะ และในเมื่อบอกว่าเซิร์ฟเนี่ยเหมาะสำหรับการทำคอนเทนต์ถ่ายรูปบอกเลยนะคะว่าเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยคือครบจบในที่เดียวค่ะ เพราะมีให้เลือกมากกว่า 1,000 ชิ้นทั้งชายและหญิงเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาเป็นสายโฉบเฉี่ยวแก๊ง street หรือแก๊งอิคุอาโนเนะหรือมาเป็นลูกคุณหนู บอกเลยนะคะว่ามีให้เลือกใช้เลือกสรรในการแต่งตัวเนี่ยเยอะมากๆเลย สามารถมาสัมผัสได้ที่เซิร์ฟ Solstice Roleplay นะคะ พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดลิงก์ Discord แล้วมาสมัคร whitelist เล่นกันนะคะ ไม่มีอบรมค่ะ บอกเลยนะคะว่าแอดมินที่เนี่ยน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ สามารถสอบถามข้อมูลได้ตลอดเลยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันในเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ